อ๋อพอดีค่ะตัวเองนะคะคือเป็นประสบปัญหาโรคนอนไม่หลับนะคะ เกิดจากการที่เราเครียดหรือว่าเราเข้าสู่ภาวะวัยทองนะคะแต่มันเป็นมานานต่อเนื่องแล้วค่ะเป็น10 ปีเลยนะคะซึ่งจะเกิดปัญหาว่าเอ๊ะเวลาเข้านอนไปแล้วอะระยะเวลาในการที่จะทำให้เรานอนอะนานนานมากเลยบางทีเราคิดนู่นคิดนี่หัวสมองก็คิดไปเรื่อยๆโหแบบไม่ต่ำกว่าแบบเอ้ยครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่นอนบางทีเป็นชั่วโมงแล้วเราก็ต้องลุกอยู่งั้นลุกไปกลับเข้ามานอนใหม่ลุกไปกลับเข้ามานอนใหม่จนแบบว่าอ่อนเพลียจริงๆอะค่ะแล้วพอนอนไปได้สักประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงก็จะมีการสะดุ้งตื่นหรือจะได้ยินเสียงอะไรเล็กๆน้อยๆก็จะตื่นเวลาตอนเช้าเวลาตื่นมาจะไม่สดชื่นจะงัวเงียอยู่แล้วก็ส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพหลายๆอย่างเลยอะค่ะสินค้าตัวไหนที่เขาโฆษณาว่าดีโอ้พี่ก็ตามติดตลอดเลยนะเพราะว่าปัญหานี้มันอยู่กับพี่มานานแล้วพี่ก็จะไปมองหาว่าสินค้านี้คือยังไงเขาช่วยในเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย พอใช้มาก็หลายสินค้าหลายยี่ห้อนะคะใช้มาเอ้ยมันก็ไม่ถูกกับตัวเองอะไรเงี้ยหรือว่า มันเป็นโรคที่แบบว่า ไม่หายอะแก้ไม่หายอะค่ะ จนพี่ได้มาเจอสินค้าตัวหนึ่งอะค่ะ ซึ่งพี่ก็ลองทานดูก็ลองเปิดใจลองทานดู โดยที่แบบไม่คาดหวังอะไรเพราะพี่ทานได้ประมาณ3 วัน การนอนของพี่อะก็ดีขึ้นมากแต่พอพี่ดื่มกินทานสินค้าตัวนี้แล้วก็ปัญหาในเรื่องตื่นระหว่างคืนอะไม่มีละ ก็คือจะยิงมาถึงเช้าเลยอะไรเงี้ยซึ่งพี่ก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมแบบว่า ระบบแบบที่พี่เคยตกใจตื่นหรือปัญหาที่พี่เคยตื่นระหว่างคืนอะไม่มีแล้ว แต่ก็คือแบบว่ามาตื่นได้ในตอนเช้าเลยแล้วก็ทำให้พี่สดชื่นขึ้นพี่ก็เลยทานต่อเนื่องมาครบ1 ขวด ซึ่งปัญหาการนอนไม่หลับของพี่เนี่ย แทบจะไม่เกิดขึ้นในระหว่างแบบคืนเลยค่ะก็คือแบบดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ยังไงถ้าเกิดสมมุติว่ามีใครนะคะที่มีปัญหาแบบพี่นะคะนอนไม่หลับหรือไม่ว่าจะด้วยเกิดจากวัยฮอร์โมนหรือว่าความเครียดต่างๆนะคะ ลองปรึกษาพี่ได้นะคะพี่ยินดีให้คำปรึกษาค่ะขอบคุณค่ะ